หลายพันปีก่อน Nexus Nocturne เคยรุ่งเรืองด้วยแสงดาวและบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ ในห้องโถงโบราณ มนุษย์บรรเลงพิณเพื่อเชื่อมโยงห้วงเวลาจักรวาล ชายหนุ่มผู้มีดวงตาแดงเพลิง เขาคือเฮมแบรซัสในร่างมนุษย์แรก ผู้เฒ่าคัดเลือกเฮมแบรซัสให้เป็นผู้ถือครองบทเพลงนิรันดร์แห่งดวงดาว โน้ตดนตรีศักดิ์สิทธิ์ถูกสลักลงหิน พลังงานสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งดาว เฮมแบรซัสดีดพิณครั้งแรก เผยทะเลแห่งกาลเวลาอันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด ฝูงชนโห่ร้องยินดี เห็นเขาคือผู้เปิดทางสวรรค์ที่รอคอยมานาน แต่เฮมแบรซัสกลับยิ้มอย่างชั่วร้าย แววตาซ่อนเงาแห่งความมืดมิดไว้ภายใน เขาเปลี่ยนบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นความมืด ใช้ควบคุมผู้คนให้หลงเชื่อ เมืองบูชาเขาดุจเทพเจ้า เสาสลักโน้ตเพลงผุดขึ้นทั่วนครอันมืดมิด นักบวชพยายามต้านทานด้วยบทสวดแสงจันทร์ แต่ถูกพลังมืดทำลายสิ้น บทสวดกลายเป็นพลังต้านทาน เกิดสงครามเสียงดนตรีและบทสวดปะทะกัน ท้องฟ้าถูกกลืนกิน ดาวทั้งดวงถูกปกคลุมด้วยคราดเลือดถาวร ประชาชนกลายเป็นเผ่าพันธุ์กึ่งแวมไพร์ภายใต้อำนาจของเขา ปราสาทเลือดถูกสร้างจากร่างนับพัน ณบ่อน้ำโลหิตใจกลางนคร ในปราสาทเฮมเบรซัสครองบัลลังก์สถาปนาตนเป็นเจ้าแห่งมิติรัตติกาล โน้ตเรืองแสงกระจายสู่ท้องฟ้า ปิดกั้นการบุกรุกจากภายนอก จักรวาลรอบข้างหวาดกลัว บทเพลงเขาทะลวงข้ามกาลเวลาได้ เงาพญานาคและวิหกจันทรา ปรากฏขึ้นราวกับคำทำนายของผู้ที่จะหยุดยั้งเขา ก่อนจะนำพาทุกท่านสู่บทใหม่ใน EP 56 Crimson Nocturne Symphony เสียงเพลงมรณะซิมโฟนีแห่งน็อกเทิร์น
ท้องฟ้ามืดมิด Nexus Nocturne โคจรภายใต้จันทร์โลหิตสีแดงเข้มดุจลางร้าย ขณะที่เมฆาเคลื่อนคล้อยกลืนแสงจันทร์ ปล่อยสายฟ้าโลหิตผ่าพื้นลงมาอย่างเกรี้ยวกราด จนพื้นดินกลายเป็นสีแดงคล้ายเลือดแข็งตัว บรรยากาศโหดร้ายแฝงเร้นความน่าสะพรึงภายในซากเมืองกอธิก ที่พังทลายท่ามกลางหมอกควันดำ แต่ยังคงความยิ่งใหญ่ในอดีต ณ ที่นั้น ร่างของ Blood Serpent Invocation นัดปรากฏขึ้น เกล็ดสะท้อนแสงโลหิตเรืองรอง ตามด้วยลูน่าฮิม น้ำที่ก้าวออกมาจากหมอก ปีกโปร่งใสสะท้อนแสงจันทร์แตกกระจาย Lucien Veyra เดินตามมา อย่างสงบผ้าคลุมขาดวิ่น พร้อมปืนและดาบที่วาวับพร้อมรับมือ เมื่อแผนผ่านสร้างอาคาร ก็เผยให้เห็นเสาแกะสลักคล้ายโน้ตดนตรีโบราณสุดลึกลับ และเสียงดนตรีแผ่วเบาก็ลอยมา ราวกับเล่นในอากาศ แต่น่าหวาดผวาจับใจ ก่อนที่นครเงารัตติกาลจะปรากฏ หอคอยสูงระหง หน้าต่างสีแดงทับทิมประดับประดา ถนนปูหินดำมันเงา มีคราบเลือดแห้งฝังเป็นลวดลายโบราณที่เล่าเรื่องราว โดย Blood Serpent Invocation เหลือบมองซากรูปปั้นนาคที่มีเลือดไหลริน ในขณะที่ลูน่าฮิมก้าวลงบันไดหิน ปีกสะบัดสะท้อนละอองแสงโลหิต เมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกสีเลือดแดงฉานดุจมิติปีศาจ และเสียงหัวเราะบางๆ ก็ก้องกังวานในเงามืด ชวนขนลุกสยดสยอง เงาแวมไพร์โผล่จากตึกร้าง ตาสีแดงวาวคมกริบ พร้อมเข้าโจมตีอย่างดุดัน ลูเซียนชักดาบยาว คมดาบสีดำกรีดแสงโลหิตเป็นประกายพร้อมฟาดฟัน แวมไพร์กระโจนเข้าใส่ Blood Serpent Invocation เกล็ดเปล่งแสงโลหิตต้านรับ ลูน่าฮิม ร่ายบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ทำให้พื้นถนนแตกเป็นลายจันทราสีแดงระเบิด การปะทะครั้งแรกจึงเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางเงามืดและแสงจันทร์โลหิตที่เดือดดาล ฝูงแวมไพร์นับสิบพุ่งใส่ทีมหลัก โดยมีฟ้าแดงฉานฉีกด้วยสายฟ้าพลังมหาศาล ลูเซียนหมุนตัวฟัน แวมไพร์สลายเป็นเถ้าควันไปในพริบตา เลือดกระเซ็นบนเกราะเกล็ดของ Blood Serpent Invocation ซึ่งซึมซับเข้าไปเพิ่มพลัง เขาจึงเรียกอสรพิษนาคาโลหิตผุดขึ้นจากพื้นหินดำ และอสรพิษก็พุ่งเข้ากัดแวมไพร์จนแตกสลายเป็นฝุ่นเลือดอย่างน่ากลัว ลูน่าฮิมกางปีก พลังแสงซัดศัตรูออกไปอย่างทรงพลังรุนแรง ทว่าแวมไพร์ที่เหลือกลับคำราม ตาสว่างขึ้น ราวถูกสะกดด้วยเสียงเพลงลึกลับ เสียงเครื่องสายก้อง โน้ตดนตรีสีเลือดลอยมาเป็นสัญลักษณ์เรืองแสง มหาปราสาทเลือดปรากฏไกลออกไปพร้อมเสียงเพลงแห่งความมืดที่ดังมาจากภายใน ลูเซียนเหลือบมอง แววตาสั่นไหว ราวกับจำเสียงเพลงนั้นได้ดี จากนั้นแวมไพร์ทั้งหมดก็หยุดนิ่ง ร่างแตกสลายเป็นฝุ่นแล้วหายไปในหมอกควัน เมืองสั่นสะเทือน เสาหินพัง เสียงระฆังคลอไปกับทำนองเพลงลึกลับ Blood Serpent Invocation ยืนกลางหมอก เกล็ดส่องประกายตอบรับบทเพลง ส่วนลูน่าฮิมก้มหน้า บทสวดเธอโต้กับแสงเพลงรัตติกาลอย่างดุดัน
แสงสีแดงไหลตามกำแพงดุจสายเลือดไหล ก่อนที่บานประตูปราสาทสูงชะลูด จะเปิดออกด้วยเสียงดังก้องกังวานน่าเกรงขาม เผยให้เห็นห้องโถงโอ่อ่า มีเสาแกะสลักเป็นเครื่องดนตรี และร่างสิ่งมีชีวิตพิสดาร ส่วนพื้นโถงคือบ่อนน้ำเลือดขนาดใหญ่ สะท้อนจันทร์แดงบนท้องฟ้ามืดมิด เสียงทุ้มก้องกังวานดำจากบัลลังก์โลหิต เงามืดก็ปรากฏขึ้นอย่างน่ากลัว เฮมบราซัส เจ้าแห่งเสียงเพลงเลือด ปรากฏกาย ดวงตาแดงลุกวาวพร้อมพลัง เงามืดในห้องโถง เคลื่อนไหวคล้ายม่านเพือดรอบตัวเขาอย่างน่าขนลุก นิ้วของเฮมบราซัสขยับบนสายพิณโลหิต โน้ตสะท้านทั้งห้องราวกับฉันการ และพื้นโถงก็แตกออกกลายเป็นเส้นสายเลือดพุ่งสูง ราวกับสายน้ำระเบิด Blood Serpent Invocation ยืนประจันหน้า เกล็ดส่องแสงเข้มขึ้นเรื่อยๆ ลูน่าฮิมกางปีกกว้าง แสงเงินแดงพุ่งกดทับแสงเพลงอย่างรุนแรง แต่เฮมบราซัสกลับลุกขึ้น ดวงตาสว่างจนห้องถูกย้อมเป็นสีแดงฉานดุจไฟบรรลัยกัลป์ บัลลังก์แตกสลายเป็นเวทีเครื่องดนตรียักษ์กลางบ่อนน้ำเลือดที่เดือดพล่าน โน้ตดนตรีเรืองแสงนับไม่ถ้วน หมุนวนรอบห้อง ราวกับมีชีวิตเป็นปีศาจ ลูเซียนกำดาบแน่น แต่เสียงเพลงกลับแทรกหูจนเขาถึงกับทรุดลงหมดเรี่ยวแรง เลือดไหลจากตาและหูของเขาเหมือนถูกดูดพลังชีวิตจนอ่อนล้า Blood Serpent Invocation จึงเรียกอสรพิษพันรอบตัวเขาเพื่อป้องกันพลังเพลง ลูน่าฮิมบินเหนือห้องโถง บทสวดเปลี่ยนเพดานเป็นจันแดงสุกสกาว เธอกางปีกในอากาศ แสงสาดลงมาดุจสายฟ้าเลือดฟาดฟัน แต่เฮมบราซัสชักไม้บาตองโลหิต โน้ตกลายเป็นหอกพุ่งเข้าใส่พลังอย่างดุดัน อสรพิษโลหิตของ Blood Serpent Invocation โถมขวาง หอกจึงแตกสลายเป็นละออง ลูน่าฮิมยกมือ โน้ตบทสวดเธอกลายเป็นสายแสงเงินพุ่งเข้าปะทะกับโน้ตโลหิต จนเกิดประกายระเบิดอย่างรุนแรงกลางห้องโถง
พื้นห้องสั่นสะเทือน เลือดในบ่อเดือดพล่าน กระเซ็นเป็นฝนแดงท่วมท้น ลูเซียนยันตัวขึ้น ดาบดำดูดซับฝนโลหิตจนส่องประกายมีชีวิตอีกครั้ง ทั้งสามเผชิญหน้ากลางเวทีเลือด เสียงเพลงและบทสวดสั่นสะเทือนทั้งมิติ เฮมบราซัสยกแขน เลือดในบ่อพุ่งสูงกลายเป็นเครื่องสายยักษ์น่าเกรงขาม เสียงดีดสายก้องจนกำแพงโถงแตก เศษหินกอทิกร่วงหล่นไม่หยุดหย่อน Blood Serpent Invocation สะบัดแขน นาคโลหิตเล็กนับสิบพุ่งหาเครื่องสาย แต่ถูกแรงสั่นสะเทือนระเบิดเป็นผุนเลือดในทันใด ลูน่าหิมลอยสูงขึ้น ปีกเปล่งประกาย รัศมีห่อหุ้มห้องอย่างงดงาม เฮมบราซัสหันคมตา โน้ตกลายเป็นฝูงค้างคาวเลือดบินใส่น้ำอย่างรวดเร็ว ปีกลูน่าหิมสะบัดแรงจนกระจกแสงแตกตัดค้างคาวเป็นละออง ลูเซียนวิ่งบนกำแพงพัง ดาบดำในมือส่องประกายเปลวไฟมืดสะท้าน เขาพุ่งตัวลงจากกำแพง ฟันดาบใส่สายโลหิตของเฮมบราซัสอย่างแม่นยำ สายโลหิตถูกตัดขาด เลือดพุ่งกระเซ็น แต่สายใหม่ก็ผุดขึ้นทันทีอย่างไม่สิ้นสุด Blood Serpent Invocation คำราม อสรพิษมหึมาผุดขึ้นล้อมเฮมบราซัส แต่เขากลับกดบาตองลง เสียงต่ำสะเทือนทำให้อสรพิษแตกสลายเป็นฝุ่นเลือด ลูน่าฮิมรวบรวมพลัง บทสวดดังชัด ก้องสะท้อน ดุจเสียงขับขาน จนพื้นโถงกลายเป็นลายวงกลมจันทรา และเส้นแสงก็พันรอบเฮมบราซัสอย่างแน่นหนา
แต่เขากลับดีดสายเดียว เสียงสูงแหลมก็ทำลายวงกลมแสงจนแตกกระจาย เลือดไหลจากหางตาลูน่าหิม แต่เธอก็ยังสวดต่อแม้ร่างสั่นสะท้าน ลูเซียนก้าวขวางหน้าสหาย ดาบดำดูดซับเสียงเคลนบางส่วนอย่างแข็งแกร่ง Blood Serpent Invocation กระโจนเข้าใกล้ เกล็ดดำกลายเป็นคมดาบนับพัน เฮมบราซัสยื่นแขนออก โน้ตรวมเป็นกำแพงเลือดขวางการโจมตีอันตราย แสงเงิน แดง เกล็ดโลหิต และพลังมืดปะทะกำแพงโน้ตสีเลือดอย่างดุเดือด
เศษกำแพงโน้ตสีเลือดแตกกระจาย ลอยกลางอากาศคล้ายมีดโกนขมกริบ Blood Serpent Invocation พุ่งฝ่าฝนแสง เกล็ดดำกลายเป็นเกราะหนาป้องกัน ลูน่าฮิมกางปีกเปล่งแสงเงินแดงเป็นวงล้อมขนาดมหึมา ป้องกันลูเซียน เฮมบราซัสยกบาตองสูง โน้ตรวมเป็นคลื่นเลือดมหึมา กวาดทับโถงทั้งหมด พลังคลื่นเลือดซัดเข้าปะทะกำแพงแสงเงินแดงของลูน่าฮิมอย่างรุนแรง พื้นห้องสั่นสะเทือน บ่อเลือดแตกเป็นทะเลสีแดงพุ่งสูงดุจสึนามิ Blood Serpent Invocation กระโจนสู่กลางคลื่น อสรพิษล้อมกั้นพลังมหาศาล เกล็ดบนร่างของเขาแตกทีละชิ้น แต่เขายังยืนหยัดอย่างกล้าหาญ ลูน่าฮิมยกมือสุดแรง บทสวดดังลั่น เพดานโถงแตกออกเพื่อให้แสงจันทร์ส่องเข้ามา แสงเงินแดงพุ่งลงกลางโถงกลายเป็นเสาหลักแห่งพลังสวรรค์เหนือธรรมชาติ เฮมพาซัสถูกห่อหุ้มด้วยแสง ดวงตาแดงลุกโชน ดิ้นรนกรีดสายพิณบาดหู ลูเซียนพุ่งจากด้านข้าง ดาบดำแทงทะลุแสงเลือดตรงหัวใจเฮมบราซัสอย่างเด็ดขาด เลือดพุ่งกระเซ็นกลายเป็นละอองเรืองแสง ดุจวิญญาณปลดปล่อยสู่อิสระ เสียงเครื่องดนตรีหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุมโถงอย่างน่าประหลาดใจ ร่างเฮมบราซัสแตกสลายเป็นฝุ่นเลือด ลอยหายไปในแสงจันทร์ที่สาดส่อง บ่อเลือดสงบลง กลายเป็นทะเลสาบเงียบงัน สะท้อนท้องฟ้าแห่งชัยชนะ Blood Serpent Invocation ทรุดลงคุกเข่า เกล็ดดำกลับคืนสภาพเดิม แสงจางลง ลูน่าฮิมลอยตัวลง ปีกพับเข้าหลัง ร่างสั่น แต่ยังคงสง่างาม ลูเซียนหอบหนัก ดาบดำส่องประกายอ่อนก่อนดับ เหมือนกลืนกินพลังสุดท้าย ทั้งสามยืนกลางโถงที่พังทลาย จันทร์แดงส่องผ่านโครงสร้างโกธิก ปิดฉากบทเพลงเลือด
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว